รีบเข้าละ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโดน
ไม่ได้ดูบนเลยผม
ไม่
จบเลยนะเนี่ย
แย่แล้ว
เย็น panda เย็นไว้
อะไรวะเนี่ย
ไม่ขอโทษ สวย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะมาจบมันจะมาจบมันจะมาจบ
พี่พี่พี่เอา
ใส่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 ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่
ไปแล้วไปแล้ว
ผมมามวยผมมามวยพี่ผมมามวย
ไปแล้วเอา
ถอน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 
นอนไปนอน
อะไรเอาหิวหิวหิวอ่ะหิวอ่ะ
กาวนอนกาว
มันเป็นแผนมันเป็นแผนเข้ามาทำไมมึงอยากเข้ามา
ไม่ใช้เลยมันก็จะ
เดี๋ยวมันจะชัวร์กว่า
หยามเกินไป
ไม่แต่ใช้ไม่ใช้ดีกว่าไหมเฟี้ยวกว่า
เออแต่ไม่ใช้อะเฟี้ยวกว่าเยอะเลย
Heaven guides my hand.
แต่ต้องโหดด้วยไงแต่ถ้าไม่ใช้แล้วกากนี่ก็ ทำทำไม <laughs> ด้ามัน เหี้ย ใช่
เลยเดี๋ยวให้ได้ปลามัน
โอ้ย
สุดยอด
จะกดใช้อยู่แล้วเมื่อกี้ ทน damage panda ไม่ไหว
<laughs> จบแล้ว มึงตะบะแตกไปจังวะ
panda ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ panda ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่
ร้องหัวแบนเลย ได้ผม skill หากินเลยนะ skill สองลิตร
ไม่มึงต้องใช้ทีหนึ่งมึงใช้เล่นอีกทีหนึ่งไว้เพื่อกันโกง
ฟิก
<laughs> เวลามึงอยู่นอกไฟมึงใช้ไปละทีหนึ่ง
ไปเล่นๆเลย
I will purge the wicked.
ได้
อีกนานพอค่อยขึ้นแล้วนี่ว่าปลาไป
มา
Heaven
ไหนวะ
เอาบูได้พี่โจ๊กเกอร์อยู่ผมอยู่
guides my hand.
โอ้ยซ้อนเนี่ยซ้อน
ไม่มีพานิชวะพี่
ใช่ต้องเริ่ม
ได้
เรียนติเล่นได้
มันจะมาเปล่าวะอยากได้ล่างเหมือนกันนะ
มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โห
ทำกลางก่อนไหม
เศร้าอ่ะไม่มี skill สอง
เทนฟิกไปแล้วนะ
ล่างได้อยู่เนี่ย
All shall be redeemed.
ได้อยู่
นี่เน่ นี่เน่
รอเข้าโจ๊กเกอร์ให้อยู่
เทนครึ่งหลอดเทนครึ่งหลอดเดี๋ยวผมยิงป้อมให้พี่ พี่ชอบได้ป่ะพี่
ต้อง
เฮ้ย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 
รอคีบก่อน
สวยสวยสวย
เลยจับไปเลย มาแล้วมาแล้วเอาคีบลง
เดี๋ยวผมยิงป้อมให้พี่พี่พี่เข้าคนก็ได้ผมยิงป้อมให้
มวยตาย
ไปแล้วอ่ะ ไม่ถึงครับเพื่อน ไปเลยไปเลยโอเค
เดี๋ยวผมไปบนที่วันหลังนี้เนี่ยมีใครฝากไหมพี่
อ่าฝากอะไรดีอะ
จริงๆผมว่าฮามากเลยนะมูนี้ผมว่า
ได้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 
โอ้
I wanna dance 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 แล้วเนี่ย
สวย ผมตีป้อมให้ครับผมตีป้อมให้เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไปโหดกันยังอะ
วันนี้ผมได้เรียนรู้ครับว่าป้อมสำคัญกว่าการฆ่า
โอ้ย อย่างนี้ไม่อัพ skill ก็ชนะเลย
แล้วก็ skill สองคืออะไรก็มีคนชอบบอกว่าอย่าโดน nerf แล้วอ่อน
อ๋อ
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไถ่เดียวตายเลยเหรอ
panda สี่พัน
เฮ้ยมันไถ่ไปแล้ว
อุ้ยเทนแห้ง ตาย
ตัวเดียวนะพี่ช็อปพี่โจ๊กเกอร์
ปลดล็อกพลังแล้ว
สิบวิอันติ
กำลังไปครับ เอาเลยนะพี่ ยิงมันยิงเบาแท้อุ้ย
ว่าเล่นเล่นฉี่กูไปกดท่าสองก็ได้ด้วย ได้วะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ซ้ายมีจ็อกเกอร์
<laughs> มันว่างเลยอะไม่มีไม่มีไอ้นี่เลยนะตีเร็ว ช็อตแห้งๆอะ
มันมันไม่ได้วะ
ไปพี่ไม้เราต้องฆ่าเทนก่อนพี่มันจะได้ไม่มีตัวยืน
กล้าเทนเลยเหรอ
ใช่พี่ตัวยืนมันจะไม่มีแล้วถ้าเราฆ่ามัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ย โอ้โหผมเปลี่ยนใจแล้วพี่
จ่ายไปเยอะแล้วจ่ายไปเยอะแล้วเพื่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไปผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ สวยครับสวยสวย ผมเอาแทงอยู่พี่ผมเอาแทงอยู่ผมเอาแทงอยู่ ไปยิงมันอยู่
โอ้ไม่โดน
ตายตาย
ตาย
ตรงกลางบล็อกกลาง
แตก
Hey, that's pretty good.
เฮ้ยโหมันโดดสาม ตาย
สวยครับ จัดไป
โอ้ยมันอันติหนีเลยวะไป
จัดไปช่วยเหลือ กำลังไปครับ ผมมาแล้ว
มันจะดันกลับอย่างเดียวเลยอะ น่าจะตาย
เฮ้ยตัวแรกผมมาแล้วเหรอพี่ชนะแล้วเหรอพี่ไม้ตัวแรกเอกมาแล้ว
โอ้ ตายแล้วเอ้ยเคลียร์คลิปกลางด้วย
ใช่พี่ได้เลยพี่ มันจบแล้วมันแบบเบิกเนตรแล้ว
เบิกเน่ล่ะตัวแรกตอนแรกแบบว่าค่าสูตร
ใช่พี่ ใช่พี่หลอมๆเลยช่วยเจ็ดตัวไงตอนแรกนี่ชนะแล้วผมฆ่าได้
กูดาวมันเพิ่งมา เศร้าเลย ร้องไห้ มามา
My patience wears thin with you.
ลินนี่เขาไม่ได้ไหนกันอะไรกันป่าเหรอ
เนี่ย
เล่นล่างมาพี่
ไปดันกันก็ได้
ได้เลยพี่
I will purge the wicked.
ลูกแก้วสองลูกแก้วมาแล้ววะ
แก้วอะไรวะ อ๋อ พร้อม
<laughs>
มานานแล้วพี่ผมออกตั้งแต่ชิ้นแรกแล้วลูกแก้วผมมาแรกเลยก่อนทุกอย่าง
คือพร้อมจะโดดเข้าไปกลางวงอ่ะ
อ๋อ
เรียกว่าสามนาทีมีสองแข่ง
ออเดอร์ยังไงเนี่ยหนึ่งสี่เหรอ
เราไปแล้วเราปล่อยมังกรแล้วยังวะยังใช่ไหม
ปล่อยแล้วพี่ปล่อย
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
โอ้ไอ้หนึ่ง
ไปแล้ว
มันตายแล้ว
สี่หนึ่งหนึ่งห้าเลยเมื่อกี้
อ้าวละพี่ไม้สองห้าวะพี่เพิ่มจำนวน
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
ห้าเลยเมื่อกี้
หนึ่งคน
เออว่า
ครบเลยมีทอนมาเท้าด้วยเฮียจะได้แล้ว
มันเพิ่งไปมันเพิ่งไป
I sense great evil.
โอ้ อะไรวะนะ
โอ้ย
กำลังไปครับ
โอ้โหตายเลยว่ะโดนอะไรวะเนี่ย
อดทนไว้อดทนไว้พี่กิต
โดนโดนทอนยิง
ผมไปผมไปผมกำลังไปผมกำลังไป
เฮ้ยอย่าว่าว่าได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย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 
ว่าสองแข่งว่ะสองแข่งต้องเล่นละแต่อันตีหมดก่อนมากิด
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ไม่ดีกิดไม่ดีกิด
เรียบร้อย
สุดๆแล้วครับ
ขายของไม่ทัน
ขายแล้วพี่ใช้ทุกอย่างแล้ว
อ๋อใช่แล้ว
ใช่เมื่อกี้ใช้ล็อกชิวด้วย
ตีล่างอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ล่างอยู่
โอ้ยา
ผมมาแล้ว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 
โอ้ย
โหจ็อกเกอร์มีไอ้นี่นะระวัง
คิดมา นี่มันตีอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ เดียว
โอ้ยอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
กำลังไปพี่กิตพี่
ยีถอยเร็ว
นัดเดียว
สวย
โอ้โหอันติ
อุ้ย โดนอันตีว่ะ
ไม่เห็นนะมันฟอกอะมันยืนในพวกมันติ
บอก
เหมือนนี่เลยนะอย่างเงี้ย
ทำอะไรก็ได้ แดดโล
นี่มันคือไวโอยุคยุคใหม่พี่ ไวโอแบบรันวงการพี่
ยุคหินวะเนี่ย
เกิน
โอ้ยโอ
ผมมาพี่พี่ดูไว้แบบ item ชิ้นเนี้ยมันคือแบบ
น่าจะกดล้างอีกแล้ว
item ที่
Heaven guides my hand.
ยังไม่ค่อยมีคนรู้พี่ แหกตำราพี่ดอย
สุดแล้ว
พอเขาไม่ออกกันพี่
เออมันจะไล่ยิงผมเลยอะไรแบบนั้นไม่หน้าตั้งเลยวะ
ไม่เป็นไรฟิกรวบนะพี่
ซ้ายมันจะมันดันอยู่นะนะ กลับไหมรีบเข้าแล้วด้วย
ถอยดีกว่า คีบเข้าแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
เอาที่ผ่านแล้ว
ไม่ได้ดูบนเลย
ชิบหายแล้วโดน
ไม่
ผม
จบเลยนะเนี่ย
แย่แล้ว
เย็น panda เย็นไว้
อะไรวะเนี่ย
ใช่ขอโทษ เฮ้ยสวย
อุ้ย
เฮ้ยมันจะมาจบมันจะมาจบมันจะมาจบ
พี่พี่พี่เอา
ใส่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 ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่
ใส่แล้วใส่แล้ว
ผมมามวยผมมามวยพี่ผมมามวย
ใส่แล้วเอา
ถอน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 
ถอนถอนไปถอนถอนไปถอน
อะไรเอาหิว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 
กาวทอนติดกาว
มันเป็นแผนมันเป็นแผนเข้ามาทำไมมึงอย่าเข้ามา
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ผมว่าล็อกคิวผมขายออกว่ะพี่ พี่ไม้ล็อกคิวผมขายออกว่ะ
ต้อง ต้องหาแดดเอาเดดเฮ้ย
แล้วแล้วนี่แล้ว
เฮ้ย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 มันจะมาต่อยนี่ว่าไอ้นี่ไอ้นี่มัน
ขวางอยู่ขวางขวางอยู่ขวางอยู่
มันเล่นแง่
เดี๋ยววิ่งหาให้
นั่นไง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 
พี่พี่ผมเอานะผมผมพร้อมหลังนะพร้อมหลังนะ อ๋อ
ทำทำเวฟกันทำเวฟกัน
จบเร็วเดี๋ยว panda มันมาจบ
ตัวเหลี่ยมเลยนี่หว่า panda เนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
กำลังไปครับ
โอ้น่าจะ
ผมวิ่งอยู่
น่าจะลุ้นๆอยู่นะ
นี่พี่ผมมาแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ได้ได้บังคับให้มันเคลียร์
ได้พี่
ตายแล้วมันตายแล้ว
สวยคลิปเข้ากลางเลยพี่ผมตีป้อมผมตีป้อม
รับมันตีให้ เอา
เราเป็นสตรีมเมอร์สามทางไหมพี่
โอเคไม่เอาแล้ว บ้านจะแตกเอา บ้านจะแตกเอา
โคตรเทียเลย เกือบแพ้งงงๆไม่รู้ตัวละ
เกือบละ เพิ่งเห็นเลยละว่ามัน ไปแล้ว
ตอนแรกผมก็ warp ไปพี่แล้วผมก็ cancel warp เพราะผมนึกว่าผมจะโดนมันสะกิด
I am heaven's will.
ไม่ไหววะ เอาไปเก็บเลยลิกเตอร์สายไปทำ skill สอง
งั้นเล่นได้ใช่ไหมแต่พี่ไม้บอกผมก่อนอะ ผมจะได้ไปเล่น Lauriel ไง
ไม่มัน <laughs> มันมันไม่เล่นดีกว่าไงมันไม่ไหวอ่ะ เออ
นี่หนึ่งสองสามสี่มาช่วยช่วย
อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนเล่น panda แต่เหมือนมึงเล่น panda เฉย
เออมันแบบ
ไม่ไม่มี
เฮ้ย